สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีตอนฮับทุกทานบ่าว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศนะเนาะเฮาก็ขคอตอนฮับเข้าสู่ส่องของเฮาอีกคือเก่าค,คือเดิมเนาะกะมื้อนี้เฮากันยังอยู่ที่บ้านห้วยพระเมืองปากท่าแขวงบกแก้วเนาะยังอยู่หนาเฮือนของเอื้นะอยทีเนาะมาอัปเดตการสร้างบ้านให้กับเอื้อยทีนี่แหละกะทุกๆขั้นตอนเนะาะพ่อแม่พี่น้อง่วง,ส,งสามคลิปที่แล้วกะเฮาก็บ่ได้่า,ายละเอียด ในการเหตุการ์สร้างของสร้างให้ครับพ่อแม่พี่น้องได้ครับช้มเนาะราะว่าเขาก็ับแลน์ไปแลนมาน่ะไปซื้อบล็อกซื้อ,อยางเนาะก็เห็นเป็นบางช็อตบางมุมซื้อๆเนาะก็คลิปนี้เขาก็าจะพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปอัปเดตไปเบิ้งน้ำกันเนาะว่าสร้างเพิ่นสร้างแต่ละขั้นตอนในการอ่าก่อฟาก่อนยางอ่นนะมันเปลี่ยนแนวใดเนานเนะก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งน้ำกันครับช้มน้ำกันเนาะนี่ทางเวทีกับน้านี้กับลูกๆเนาะสบายดีที่ สุขสบายดีโซดโซนเออเจ้าไปโซตัดผมเนี่ยเน่าเจ้าเน่าบ่ต้องอันนั้นเถอะบ่ต้องอิงเถอะเน่าผาเน่ามันยังบ่แข็งเทียนี่แต่หานอได้บ่สุกได้หน้อยนึงตะกี้สุกซุดโซนนั่นไปแต่หานอมาเนาะการสำหรับฟ้าดานนี้เนาะทางสร้างเพิ่นก็จะเฮ็ดประมาณนี้ก่อน อาก็ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดก่อนเนาะหลังจากนั้นสางมันก็นจะฝากเล็กแบบนี้ฝากเล็กไว้ฝากเล็กแบบนี้ไปจนสุดเลยเ,เพื่อว่าเข้าจะเอาใหม่เนาะมืออืน่นให้มันแห่งปึ๊บเราสร้างมันก็นจะเอาใหม่มาถับซสนี่เพื่อจะใส่ตานางเนาะบอนี่เน,น่นะสางมันจะใส่ตานางก็คือฟาดานี้กันการกอบอกก็สำเร็จซ้ำนี่เนาะ ต่อไปก็จะได้ใสตานางสวนมาทางด้านนี้เนาะเพื่นก็ได้ใชนี่วงประตูก็อขึ้นจนจําพุนเลยเหลังจากนั้นเขาก็จะเอาไมาใ้ใส่ขึ้นกันแล้วก็ทั้งเทิงก็จะเป็นแผ่นเรียบใส่มันเป็นซีหนาแบบนั้นาตามที่เขาาวางแผนใบนะพอทางนี้มันเป็นทางประตูเข่าเนาะ สบายดีไอเสงแก่เสียมากนาะอาตอนนี้สร้างพันก็เริ่มก้อนนี่แหละไก่จะสุดแล้วทั้งนี้นี่1นึ่งสองสาสหหเจแปดเก่าเก่าก้อน เก่าก่อนคือว่าสุดเลยอ่าเนาะกาตอนนี้กาเป็นตอนแรงแล้วพ่อแม่พี่นอนอย่างประมาณจากโมงกับปุ๊บอ่าประมาณตอนนี้อยู่ห้าโมงยังเนาะห้าโมงยังสิบสองนาทีท่านี้ก็ได้พักเล็กอะสามารถท่งนี้ก็ได้พักเล็กอะ บันี่ในเวลาก้อนจำก็ได้ฟักเลยคือกันเนนะะาะบุฟักบุฟักไปเดีย๋ยตอกใส่อันนี้เลยตอกโซ่เลยตอกใส่บ่งกบเลยเนพะระาะว่าอาเฮาที่ใส่อันแคบเดียบทางนี้เนาะส่วนาทางนี้ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกไก่จะมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องไงตอนนี้นะนี่ <c oughs> <c oughs> ยังเหลือแต่ซ้ำนี่ซื้อบอกกะพอดีแม่ก้อนนี้มืดขนาดจะขนาดจะมืด ส่วนมาทางนี้เนาะ,ะทางนี้ก็าทางสร้างเป็นกอไดนึงสองสามสี่ห้าหักก่อนอาจะประมาณหกกอนเนาะหกกอนอาจจะใช่ตะนางเนาะซางหลานเน,ะน,นเาะหกกอนอ่พอทางนี้มันมันตำน่ำี่มันต่ำทางนี้บนสูงคือทางหนาหลางังคามันต่ำลงมา มีการก้อนี่โอ้ยมั่นใจเลยพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับซูมน้ำกัน,น่นาจะได้โบนัสเนาะสร้างชุดนี้ <c oughs> เป็ดงามพ่อแม่พี่น้องเขาเข้าเป็นผู้เบิ้งก็นจนแบบทึกใจเอ,อโดยส่วนตัวเอาเนาะแต่ว่าคนอื่นเขาก็โบในายใจเด้อพ่อแม่พี่น้อง <c oughs> ถ้าเป็นเสาปูนนี่โอุ้ดแหงคักก้อนขนาดเสาไม้เนาะอันนี้เนาะ ส่วนทางทางหลังกับทางด้านนั้นก็ก้อขึ้นมีสองสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนกับตัวเก้าเนาะตัวเก้าสองก้อนไม่ไามา่นเสนียเลยบริเวณเสามันโค้งเข้ามาเนาะนี่เสามันโค้งเข้ามาจะน,นี่แต่ว่าเพิ่นใช้เพียกเนาะนี่นเพิ่นใช้เพียกขึ้นมานี่อ่าฉะนั้นบล็อกนะเหลี่ยมบล็อกเพิ่นจึงมาติดกับเสือกนี่นเนาะให้มันซือเสือกนี่ขึ้นมา อัน,นเป็นลักการของส,ร,ส,นะสร้างบนเฮ็ดเนาะไอที่ไว้บอกเืิ้นเฮเ่อนนอะ่นะใบเนาะมือเดียวเนะ <c oughs> ถาว่าเพิ้นเ่าไดลอถ่านี่ <c oughs> เดียวา่าจีแล้วะไรอะไรอันนี้แต่เพิ้นไดนรอด่านจริง มืออื่นม,มืนอมือน่าจะเป็นมือม,มือน,นั่นแหละพะวาเนี่นยังซิโก้ฝาน,นี่เด้ฝนะาน,นี่กับฝาน,นี่แด้กนน่อขึ้นมามั่นั้นไอที่น้องเอาบอกมาเพทันพอมันไก่เด้มืออื่น่อยตางมาเติมเน,ะนาะ <c oughs> จำเป็นแล้วสูงเพื่อใหอ่ได้นี่นะเพื่อใหญ่โดยเฉพาะขนมาให้เมื่อนี้ได้ซามเที่ยว แถวทมิดนองเอาใหม่กับเอาซางมาแถวที่ซองกับแปลบ็อกแถวที่สามกับแปลบ็อกพิมพอดีสามมงแรงกลับไปกับประธานแล้วงามอยู่ที่ที่เขาไหหน่ะธรรมดาสูงซักไหนแล้วเพ่งเพ่งแอวแล้วปัดทู่งามเลยเนาะเพ่งแอวนี่ที่ว่าใหญ่เอาเด้จักหน่อยกับซีมานแล้วเนาะ อาะหัน uh huh. uh, สางคนใส่อันนี้ปัด๊ด ปุณเลยไปที่เขาไปใไห้ไงไก่บ่ชักสม,มองยางไปงมมงบ่หอดหประมาณจักนาทีหูบ่เน,นี่ยให้กับบดได้ไ่เนาะยูบนไดกับไปทางไหนไปทางเมื่อเหยโม,มงเนี่ยขึ้นมาทั้งนี้ ไปทางนี้เนาะเปิวมาไปทางนี้ประมาณสิบห,าห้านาทีกับบุได้ไกลลายนะน,น้ำน้ำที่เข้ามานี่นมันซกซุดโซนไปตักอ่ะตักจนเต็มนีนเลยเ ต่างเต้น้องไปมั้งที่น้องไปตั้งบอกเราข้าเจ้ากับากันคนที่ <c oughs> ดีทต่มีลูกทรายเนาอยสวยตักน้ำเ <c oughs> <c oughs> ติมสองสามปีก็บสบายแล้วจะลูกทรายใหญ่เลยขับตอบนีพี่น้องน ทางต่างก็เพิ่นจะตัดแล้วก็เมฆไสยบนน,นี้มันเต็มอห้มันเพียงกับวงประตูเนาะบานประตูเนี่ยโอ้ขับสุดเลยเฮาซีนมาตรทานเท่าสำหรับเพื่อนเอทีนี่นี่เป็นตัวไม้เน,น,นาะรักสุนมา โะเนี่ยเครื่องเฟอร์นิเจอร์ที่ว่ามีมีหลายส่วนแน่นางคนแต่เนี่ยจะสมบูรณ์อีกเพื่อจะข้ามบอกตามต่ตอบอกนะ,นะ ก็จะโมกปูนไปก่อนนะโมกปูนไปโมกปูนไปแล้วก,ก็ไปตามหลงังและยัดสุดเข้แมาพี่น่อยนึ่งโซ่จะมาคนแลง มีมการกอรนโอ้ยนมครับทำไมเป็นปนมอลยคับตอนนี้ตอนนี้สดต,ตอนนี้เลยเอ้ย เตาไฟถ้ามีเพื่อนดังแต่พื้นเราเอาบล็อกไอทีแปลงแบบนี้แหละใส่ดูป่ะนี่นะผมเอง ทุกเสาเนาะถ้าเป็นเสาปูนเขาก็ใส่ตัวนี้เจาะเพื่อจะเอาเล็กใส่ให้มันยึดกับอ่าดินดินบอกเฮา,าดินบอกนี่เฮาสร้างสามรอยกอดบูว่าจะพอบอเนาะท่านเอาไว้แ้าสร้างก่อเม็ดก่อนแล้วเขาไปคำนวณจริงเท่มหนึ่งเอาบุพอกับซีอติม โบแมนบ่แมนแมน,น้อยได้พ่อแม่พี่น้องมัน,น,นโกนที่วัดลายสมควรตั้งแต่พี่นะจนมาสุดพี่เราก็ไปทั้งนั้นยาวเติบก็บคือหกหกแมตตนะ์นะันเสาเสาหนั้นมาบวกกับนี้เป็นแปดแมตต์ตั้งเสาหนี่จนประหาดพุ่นก็คือแปดแมตตนะ์ทั้งนี้ก็อ่าเป็นซีทั้งนี้หกแมตตนะ์อันนี้เป็นห้องซีแมตต์มาบวกกับอัน,นี้อีกสองแมตต์ อยู่หกหกคูณแปดเนาะเป็นกอเด่นไอ้เซ็งจะเอานี่ไปตอนไปตอนดูนะเนอะลินลินกับลูเนอะเอาให้สเสื้อได้เนะอะ <laughs> บ่มีอย่างมาตอน เฮ็ดจำแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้องอ่าให้เบิงน้ำกันเนาะเพื่นเฮ็ดอ่าเนี่ยก็คือเพื่อนตัดมาใส่นี่ให้มันซีกับอ่าวงประตูเนาะอ่าแล้วมืออื่นเพื่อนก็จะได้เอาไม้เลียมใส่อ่าโถคักๆมาหนี่พ่อแม่พี่น้องเลยอ๋อ ใส่เล็กทุกซองอเ,เราสำหรับทางด้านนี้กัมน,นมามหอดจุดไม้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือบนนี้ก็กันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกก้อนนะตเข้ากับฟากเล็กแบบนี้คือเกา

อีกสองก้อนหนึ่งสองพา,าทางนี้มันจะสูงทางนั้นทางนี้แท้อ่าเติมก่อนหนึ่งกะอ่าปลาไว้แล้วก็ยังเหลืออีกสองห่องนี่เนาะมะอืน่นน่าจะมกกาโก้สองห่องนี้แล้วก็ใส่ตะนาแล้วก็ใส่บานประตูเนาะ โอเคเนาะ่อแมาณพี่น้องตอนนี้ก็คือ,อาทางสร้างเพิ่นก็นจะได้โจะก่อนเนะาะตอนนี้กเบิง่งสักโมงแล้วถือว่าแรงเต้ยเบบยังจะได้ขี่รถขี่ล่างไปเฮือนตืมอำไมใส่เวลาประมาณสักโมงป่าเนาะตอนนี้กันเนี่ยหกโมงยังส,สาวนาทีเนาะก็จะให้เบิ่งน้ำกันมาสร้างผลเห็ดใดสาหดัสาดําใดเริ่มจากพี่มาเลยเนาะทางนี้ก็ กอขึ้นมาซ้ำนี้แล้วเนาะทางนี้เฮากะนี่ฝากเล็กเป็นทีเรียบร้อยสำหรับทางด้านนี้ฝากเล็กคือกันนี่แหละอ่าก่อมาปุ๊บเราเฮาพ่อบันไดกับฟกเล็กบันหันเนาะและทางนี้การน,นี่สำเร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วก็ฝากเล็กไวแบบนี้อ่าอาจจะเป็นมืออื่นเนาะเฮาจะได้เอาใหม่มาใส่แล้วก็ ตีตานางใส่นะทางเาเนี่อันนี้ก็คือปูนเรือนะประสร้างเพิ่นก็ปั๊บพื้นให้นะี่ใจดีได้เพราะมัพี่น้องสร้างห้องนี่เต็มพื้นมันโบงงามก็ปั๊บให้โอ้คัดคักเนะีป่ปูนเรือเพิ่นก็มาปั๊บให้แบบนี้กายังอยู่อสองฝาเนาะที่เขาจะได้ก่อก็คือฝานี้กับบรินี้เนาะ อมือ,อื่นเ้ากะตางบอกมาพร้อ,อชวนมาทางด้านนี้กันสำเร็จเป็นทีลร้อยนะทางนี้เนาะเฮากะจะเอาไว้ประมาณนี้สำหรับมือนี้ชวนมาหลังคายังบ่ได้ใส่แต่ยังสองแผ่นเนาะมืออื่นจึงจะได้ใส่เติม โอ้ถูกไปยังมาสดไปอาบนำ้ำไปอาบน้ำมาเนี่ยโอ้ขักเลยตอนนี้เบิรงนี่ยเป็นซับเป็นสวนเนาะในตอนนี้เขาจะใส่ตะนางเลยเนาะเพื่อให้ควันไฟเนาะเขาจะด่งไฟอยู่ห้องนี้เลยให้ควันไฟระบายออกนะไยมันอับเกินไปนะ ีปที่อาพี่ก่อนซุกโซดสนแทบไปอาบน้ำแล้วล่ะไปที่จะยุ่นี่เบิ้งเนี่ยถาผู้ใดเข่ามาแล้วก็บ,บอกเพื่อนเราไม่ต้องไปอิเแค่นะมันยังบ่แห้งเทายานมันจะร่มเนะ,อะพอ่าเพราะว่าแถลร่วมนี่โอ้ทุกสร้างเพื่อนบวกโก้ห้ไหมอันนีข <laughs> าแห้งเพื่อน <laughs> มือนี้เขาจิกล in ับก่อนนะมืออื่นเศร้าจริงใช่ไได้แล้วพากันกินเลยวุ่เป็นอย่างจูเขากินอยู่บ้านอยู่เพื่อนก็ได้มันก็ยังเศร้าได้ไม่ได้จายยืมเกระเบิ้ลเบิ้ลไม้เบิ้ลตอกเนาะเพราะว่าเขายังจิได้ใส่ได้ไหมมีจิ๊กใส่ตาไนไหมเมียนม่กองไว้พอกันเบิ้ลเ่ยนคนมาลักคนนั่นเด็อจิ๊กได้กลับเนี่ยมือนี้นะมือใครมาไหม กประมาณสำหรับมือน,นี้เนาะวงกบอีกอย่างเพิ่นก็ได้สายเราแล้วโอ้น no. no, ้องน้องมาเนี่ยไม่เฮียตอดนะพี่อ๋อ <c oughs> ขอบใจนะ <c oughs> ขอบใจอะไรบิ่งไปแกงกินเนาะประมาณนี้เนอะเพิ่นเอามาตอนไปที่มื้อหนาถ้าได้ไปเนี่ ยักได้เนาะอันบ่อถาบ่อได้ไปเขาเป็นอย่างถาได้ไปเนาะไม่ฮกกันนะเอาอันนึงได้บ่เอาลายตัดแล้วก็บ่ต้องปอกนะนี่เอามาเผาเนี่ยถาได้ไปถาบได้ไปก็บ่เป็นอย่างนะนี่บอกสิพอเค้ามันก็ไม่ลายใช่เนาะแต่ว่าบ่ได้ไปสิสิเอาจะได้กราบเราได้วันนี้น่ะด้วยเบิ้งมืออื่นก่ซุดกับโซนยูก่อนบางทีเขายังนำบัพอหน่ะคนนำมาเติมน้อยนึง ของเข้าเอาไปทวงกันก็นี่บ่ได้บัว่าขอไปไอ้ไปนี่ถชงมหจ้าสำหรับมือนี้ก็ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ที่ว่าแล้วลายพอสมควรได้แหละก้า เฮาจะได้พาสร้างกับเพื่อนก้อนสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วมืออื่นเศร้าเขาจึงจะได้เขามาเติมก็จะได้ขนบอกกับตะนางเขามาเติมเือหนึ่งนะแล้วก็มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็ต้องขอขโมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกทานจงอยู่ดีไม่แหงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยสุขภาพล่ำรวยเงินทองสาธุโอเคแล้วพบกันไหมเนาะในคลิปต่อไปส่วนจะเป็นคลิปใดรายยุไส ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก้าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันไหมเนาะสบายดี